ที่พอเราเอาไปถึงเราลงไปฉีดใช่ไหมครับ
ลูกในกล้องเข้า
โอ้เราเฉาไหม
ไม่กับแปลงยางง่ายครับ
โอ้
ไอ้รากไอ้รากมันตอนมันตายเลย
อ๋อ
ตอนมันปลูกมันอะไรรากมันร่วงมา คือมันไง
ดูสวย เดี๋ยวเพิ่งฉีดมันจะเล่แววแววสวยมันจะเล่สดอีกอะ
ไม่ค่อยนิยมใช้ราคา
ไอ้นี่คนพูดเขาก็กินแล้วคนนึกอะไรรากคนคน
ตั้งมันเลย
ใจรู้เลย
ข้าวหาทอง
อีก
อย่าอย่าอย่า
ไม่อย่ายุ่งฟ้องก็หลาแล้วมันมีเรื่อง
ห้าปีแล้วค่ะ เข้าปีที่ห้าปีนี้
ปีที่ห้า
ค่ะ
สายพันธุ์ที่เราปลูกมี
สองสายพันธุ์ค่ะไรรากแล้วก็ด้วงค่ะ
ในรากแล้วก็ด้วง
ค่ะ
พื้นที่ที่เราปลูกอะเราใช้พื้นที่อะไร
ปลูกแซมในโรงยางค่ะ หรือว่าโรงปาล์ม ที่พื้นที่ว่างตรงกลางอะค่ะ
รอบนี้ปลูกปลูกกี่ไร่คะ
รอบนี้ซ่องแปลงค่ะประมาณสิบไร่ค่ะ แปลงละห้าไร่
แล้วเราใช้เวลากี่เดือนถึงเก็บผลผลิต
ก็ หกเดือนค่ะ ปีนี้จะช้าเพราะว่าฝนฝนตอนปลูกกันฝนฝนแรงนาน ค่ะ
ผลผลิตดีไหมคะ
พูดถึงไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าฝนตกติดติดกันนัก มาช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาค่ะ
ราคา
ราคาก็ตกต่ำกว่าปีที่แล้วเพราะว่า เกษตรกรก็ปลูกกันเยอะอะค่ะ ปลูกเยอะขึ้น
ตอนนี้อยู่ที่กิโลละเท่าไหร่
ตอนนี้นะคะ ราคาจะ drop ลงแล้วพอเริ่มออกออกกระจายกันแล้วค่ะ จากห้าสิบ เริ่มแรกค่ะ ตอนนี้เหลือประมาณแบบแบบสวยๆวันนี้เป็นกอวันนี้ก็สี่สิบห้าค่ะ ส่งให้บอกอาคนกลาง ค่ะซึ่งแบบแบบรวงรวงวันนี้ ก็อยู่ที่ประมาณสามสิบสามสามสิบสองสามสิบสามค่ะ ราคาหน้าสวน
แล้วก็เล็กๆ วันเล็ก
คนเดียวว่าก็ชำนาญก็ได้เยอะอยู่ตรงนั้นคนละราคาค่ะ จะถูกว่าสามสิบบาทแบบลูกคุ้มเลย
โคเซอร์ก็เอาเอาเอาไป
ล้างก็ไม่ต้องล้างไม่แล้วเอาไปล้าง